สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณลำพันธ์ผมเรียกชื่อถูกเนาะสวัสดีครับคุณลำพันธ์ มันอาจจะเป็น น้องออมจังตังตรึมโอ้ชื่อเหรอเนี่ย ออมจังตังตรึม เดี๋ยวนะผมใช้เอฟเฟกต์ก่อน โอเค โอเค โอเคอันนี้ TikTok ก่อน TikTok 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 โอเค โอเคทีนี้พอออกมาไกลมันก็จะมองไม่เห็นนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตไหว้ก่อนนะเดี๋ยวขอผมเข้า บันทึกเป้าหมายก่อน เป้าหมายของเราก็คือ สักครู่นะ โอเคสวัสดีค่ะคุณอนุวัฒน์ขออนุญาตสอบถามของคุณยาย68 ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐครับผมตั้งแต่เขาเปิดลงทะเบียนปีที่แล้ววันแรกทำเสร็จเลยค่ะ ขึ้นไปถึงตอนที่3แต่พอมาวันนี้บอกว่าลงทะเบียนไม่ทันปิดการลงทะเบียนไปแล้วทำยังไงดีคะ ลองโทรถาม1111นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันผมว่ามันเป็นที่ระบบซึ่งเจอเยอะมากและเจอหลายคนมากนะครับ อุ้ย เจอเยอะมากและเจอหลายคนมากเดี๋ยวนะ เพิ่มเติมผมไปเพิ่มเติมก่อนอันนี้มีปัญหา ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะขอแป๊บนึงนะครับทุกคน การตั้งค่า ไม่ใช่อันนี้ การตั้งค่า สำหรับ ปึ๊บ ใครที่อยู่ใน TikTok ดูนะครับว่าคุณได้ไหมคุณได้ตรง1 2 3 4นะผมลืมขึ้นเลขเอาไว้ให้นะครับขออภัยนะขออภัย แป๊บนึงนะผมกำลังจะจัดการอันนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เราจะได้คุยกันหลายๆจอแล้วก็หลายๆสื่อ ไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้คุยกันไปพร้อมกัน ขออนุญาตผมเคลียร์หน่อยนะผมก็ไม่ค่อยรู้เทคโนโลยีเท่าไหร่ มา สวัสดีทุกคนทุกสื่อพร้อมกันนะครับพร้อมกันเลย โอเคสวัสดีพร้อมกันนะครับ เอาอันนี้ก็ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ไม่ได้ ปึ๊บ โอเคโอเคโอเคสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เขาคิดถึงแค่ กันยาเหรอคะใช่ครับคิดถึงแค่กันยานะครับคนที่อายุคิดถึงวันที่ลงทะเบียนนะครับคิดถึงวันที่ลงทะเบียนนะครับใครที่ถ้าดูทาง TikTok เนี่ยถ้าดูทาง TikTok นะทั้ง2ช่องนะอนุวัฒน์ TikTok แล้วก็อนุวัฒน์ไร้สาระเนี่ยผมจะขึ้นให้เพราะส่วนมากเนี่ยก็จะเจอในอันที่1อันที่1ก็คืออะไรอันที่1ก็คือได้แล้วเย้ยินดีคุณได้ถ้ายินดีคุณได้คุณก็ผูกพร้อมเพย์ สวัสดีครับสุดหล่อเจ๊แหม่มหรือเปล่าครับคุณ JM ถ้าสมมติว่าได้นะก็เย่ผูกพร้อมเพย์ก่อน22คุณก็จะได้ตังไปของคุณแม่ขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จภายในวันที่15กันยายนต้องรอไปรอบไม่มีสมาร์ทโฟนโอเคใช่ครับไปลุ้นใช้คำว่าลุ้นนะใช้คำว่าลุ้นรอบนั้นนะครับ ขึ้นรูป4หมายความว่าเราลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับก่อนหน้านี้แต่มันเป็นเยอะมากเลยนะรูป4ก็คือว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วอ่ะซึ่งบางคนบอกเฮ้ยฉันเช็คมันอยู่หมายเลข3แต่พอมาวันนี้มันลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก็เลยคิดว่าเอ้มัน error ที่อะไรมัน error ที่ระบบหรือ error ที่อะไรซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องขออภัยทุกๆคนด้วยและพยายามจะโทรไปถามพยายามจะโทรไปถาม1111ก็สายแบบโอ้โห เราดูตรงไหนคะเราดูตรงไหนอะคะเราดูตรงไหน ถ้าผ่านแล้วถ้าเขาโอนเงินไม่สำเร็จเราจะไปได้อีกทีรอบไหน ถ้าผ่านแล้วถ้าเขาโอนเงินไม่สำเร็จไปผูกพร้อมเพย์จ้าคุณคิดถึงผ่านแล้วคุณต้องไปผูกพร้อมเพย์อธิบายแบบนี้นะ สำหรับคนในกลุ่มที่อายุ60ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและคุณผ่านแล้ว เขาจะมีให้รอบนี้และเก็บตกอีกแค่3รอบเท่านั้น และภายใน2รอบนี้ยังโอนให้คุณไม่ได้เช่นคุณเสียชีวิตไปแล้วคุณไม่ผูกพร้อมเพย์ญาติพี่น้องไม่ดูแล เขาจะดึงเงินก้อนนี้กลับนะครับ เพราะรอบต่อไปมันจะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ รอบต่อไปมันจะเป็นดิจิตอลแล้วมิฉะนั้นเนี่ยเอาฝากข้างบ้านฝากญาติพี่น้องลูกๆหลานๆ ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะว่าสรุปแล้วเนี่ยเขายังไงนะแม่ๆป้าๆหลายคนดูไม่เป็นนะครับถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยวครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเลขประจำตัวบัตรประชาชนและ รหัสซึ่ง อันเนี้ย เป็นกันทุกคนคือลืมรหัสลืมผมก็เป็นลืมรหัสพอลืมรหัสเสร็จสับปั๊บก็เลยไปต่อไม่ได้ เพราะอะไร โทรศัพท์พังโทรศัพท์เสีย แล้วไปใช้เครื่องคนอื่นในการเช็คเนาะ ก็ถ้าเป็นเครื่องคนอื่นก็ใส่เลขประจำตัวคุณเข้าไปแล้วก็ต้องใส่รหัสพอลืมรหัสคุณก็ต้องไปกดลืมรหัสด้านล่างถ้าใครดูไม่เป็นก็ดูในอนุวัฒน์ TikTok นะครับผมทำมาให้แล้วพอลืมรหัสเสร็จสับก็ไปแก้เพื่อให้กลับมาใช้รหัสใหม่อีกทีหนึ่งนะ เข้าใจผมใช่ไหม ลงแล้วแต่เช็คไม่ได้เช็คได้ครับอย่าบอกว่าลงแล้วแต่เช็คไม่ได้คุณลืมรหัสคุณต้องกลับไปแก้รหัสก่อนไม่งั้นคุณจะแบบ ลุ้นอย่างเดียวซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราทำผิดทำพลาดทำอะไรยังไงขึ้นรูปที่2ขึ้นรูปที่2ว่ายังไงอ่ะขึ้นรูปที่2รูปที่2รูปที่2ก็คือว่าเฮ้ยโอเคคุณเนี่ย ลงทะเบียนสำเร็จใช่ไหมมันตัวเล็กมาก อ๋อโอเครูปที่2ก็คือคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เขาให้ตังค์นี่ไง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่อายุ60ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคุณก็ต้องไปรอลุ้นกลุ่มต่อไปซึ่งจะได้เป็นดิจิตอลเงินดิจิตอล ที่จะได้ประมาณสักเมษาถึงมิถุนาเดือนไหนก็ไม่รู้ช่วงไหนก็ไม่รู้รอเขาทดลองระบบก่อน ขึ้นรูปที่3รูปที่3คืออะไร รูปที่3แม้ทาง Facebook สงสารจังเลยรูปที่3อ๋อรูปที่3ก็ชัดเจนนะครับรูปที่3อันนี้ละกัน รูปที่3ก็คือไม่ได้ไงครับไม่ได้ผ่านรูปที่3คือไม่ผ่าน ข้อ72ไม่ได้สมัครแอปไม่ได้สมัครแอปก็ต้องไปรอลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะทุกคนนะ อ่ะวันนี้มันจะขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครดู TikTok นะแต่จะผมอธิบายผ่านทางเฟซไปด้วยนะครับวันนี้ถ้าใครขึ้นส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่แค่4อันเท่านั้นเองประมาณอยู่เท่านี้เองรูปที่1คือเย่สำเร็จคุณได้รอรับเงิน27รีบผูกพร้อมเพย์อ่ะแล้วก็จะมีเก็บตกนะถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูในคลิปอนุวัฒน์ TikTok ได้นะหรือว่าในแฟนเพจ ของอนุวัฒน์ก็ได้นะผมลงเอาไว้ให้ส่วนรูปที่2รูปที่2ก็คือ ไหนอ่านซิ มันตัวเล็กมากเลยอ่ะขอโทษนะ โอ้ย อ่ะรูปที่2คือคุณได้ ลงทะเบียนสำเร็จแต่ยังไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ที่คุณจะได้ตังค์ ยังไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ที่คุณรูปที่2เนี่ยยังไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ยังไม่ได้อยู่กลุ่มนี้ที่คุณจะได้ตังค์ รอกลุ่มต่อไป ส่วนรูปที่3ก็คือว่า ท่านไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ได้คุณสมบัติไม่ผ่านซึ่งหลายๆคนถามผมมาว่าคุณสมบัติไม่ผ่านเพราะ รายได้ เกิน 840,000 แต่เงินก้อนนั้น มันไม่ใช่เงินของเขาเหมือนว่าเป็นหัวหน้างานแล้วรับเงินผ่านหัวหน้างาน รับเงินผ่านหัวหน้างานเนาะ แต่เงินไม่ใช่ของเขาแต่ถามว่ารัฐเขาไม่รู้หรอกว่าคุณคือหัวหน้างานคุณรับเงินของใครไม่ใช่เงินของคุณเขารู้ว่ามีเงินไหลเข้าคุณอ่ะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะต้องรับเงินแทนคนอื่นคุณต้องดูเลยว่าถ้าคุณจะได้สิทธิ์ของรัฐเนี่ย ถ้าเงินคุณเยอะคุณจบเลยนะอันนี้ใช้คำนี้เลย บางคนจดทะเบียนสมรสแล้วไม่หย่าเลิกกันแล้วก็ไม่หย่าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคาราคาซังเพราะว่าเขาก็รวมกันรายได้เป็นคู่ไงเขาไม่ได้เป็นเดี่ยวส่วนอันที่สี่คืออันนี้กับอันนี้อันที่สี่นะอันที่สี่อันที่สี่อันที่สี่ก็คือว่าคุณลงไม่สำเร็จครับ อันที่สี่คือคุณลงไม่สำเร็จ ผู้พิการคือบัตรผู้พิการคือจบแล้วนะครับบัตรผู้พิการคือจบแล้วปีที่แล้วเนี่ยสำหรับบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการเนี่ยหมดดีลไปแล้วซึ่งถ้าใครแบบว่าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไม่ได้โอนได้สิทธิ์แล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้ว ส่วนผู้พิการที่เพิ่งจะได้บัตรแล้วยังไม่ได้สิทธิ์ก็ไปรอลุ้นในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะอันนี้ผมอธิบายเข้าใจเนาะ ผ่านจ้าผ่านจ้า คนที่ลงผ่านและบอกคุณยังไม่ใช่กลุ่ม60ก็คือคุณอยู่ในกลุ่มที่พี่จูสวัสดีครับอยู่ในกลุ่มที่อายุก็คือ16ถึง59คุณก็จะได้เป็นดิจิตอลนะฮะคุณก็จะได้เป็นดิจิตอลนะครับ สวัสดีครับขอบคุณนะอธิบายเข้าใจง่ายๆนะ ตอบคุณแม่อรนุชถามว่าอะไรจ๊ะ ที่ได้ยินมาต้องเกิด ไม่ใช่ครับต้องเกิดปี2507แต่ นับวันแล้วเนี่ยวันลงทะเบียนสุดท้ายคือ15กันยา2507เข้าใจใช่ไหม15กันยา2507คือวันที่ครบอายุ60ปีครับ มิฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปหลัง15กันยาไปแล้วเนี่ย07อ่ะไปบวกวันเดือนปีเอาเองนะคุณก็ยังอายุไม่ครบ60ปีเต็ม ถ้าอายุไม่ครบ60ปีเต็มเนี่ยคุณยังจะไม่ได้รอบนี้แต่คุณจะไปได้รอบในกลุ่มที่ เป็นดิจิตอล โอเคไหม อธิบาย4คือลงทะเบียนไม่สำเร็จคือไม่ได้ครับ4คือลงทะเบียนไม่สำเร็จคือไม่ได้ครับ ไปรอลุ้นในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะ จ๋า แล้วรอบนี้คนแก่ตกหล่นมีสิทธิ์จะได้รอบดิจิตอลใหม่ก็ต้องไปลงทะเบียนนะจ๊ะคุณแม่หลายคนเนี่ย inbox ผ่านเข้ามาหาผมหรือตอบมาบอกว่าเนี่ย แม่หรือพ่อ ได้รับเงินผู้สูงอายุทุกเดือน อ่ะโอเคนะทุกคนคิดเหมือนผมนะได้รับเงินผู้สูงอายุทุกคน แต่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐจะได้เงินหมื่นไหม คำตอบมันก็อยู่ในตัวอยู่แล้วว่าไม่ได้เพราะคนจะได้ต้องลงทะเบียน ตอนนี้ ลูกหลานหลายคนก็สับสนไงว่า คนที่เป็นผู้สูงอายุไม่ต้องทำอะไรมั้งก็เลยไม่ได้ตังค์ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงินหมื่นก็ไม่ใช่นะฮะทุกคนกำลังเข้าใจผิดนะทุกคนก็เอาดูนี่นั่นผสมปนเปกันไปนะ ตามที่ผมอธิบายไหมโอเคจ้าขอบคุณครับ โอ้คุณโน้ตบวกลบคูณหารได้ไหมปีพศเอา 2568 ลบ 2527 อ่ะคุณน็อตก็จะรู้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ มันเป็นเรื่องของการบวกโลก บวกเลขเท่านั้นเอง4คือไม่ได้ครับ4คือไม่ได้ ขั้นตอนที่3คือรอตรวจสอบอยู่นะครับขั้นตอนที่3คือรอตรวจสอบอยู่นะเรามีบัตรสวัสดิการแต่เงินหมื่นก็ยังไม่เข้าเลยผูกพร้อมเพย์แล้วแต่ยังไม่เข้า คุณใบเตยมันหมดสิทธิ์ไปหมดแล้วนะครับคุณใบเตย รอบบัตรสวัสดิการมันจบไปหมดแล้วนะครับ คนที่อายุไม่ถึงเนี่ยคุณต้องรอรอบต่อไปนะอายุไม่ถึง60คุณรอรอบต่อไปนะครับ ผูกพร้อมเพย์ทันไหมตอนนี้ก็ยังผูกพร้อมเพย์ได้แต่ไปได้ในรอบตกหล่น27นี้คุณยังจะไม่ใช้ตังค์นะครับกลุ่มเปราะบางไม่เกี่ยวกันแล้วนะจ๊ะไม่เกี่ยวกลุ่มเปราะบางไม่เกี่ยวอะไรแล้วนะ ช่อง2ช่อง2คือตัวมันเล็กมากเนาะทุกคนขอโทษที ช่อง2คือคุณไปรอรับกลุ่มดิจิตอลนะจ๊ะคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้วไปรอรับกลุ่มดิจิตอลแต่วันนี้หลายๆคนบอกว่ายังไงรู้ไหมหลายๆคนบอกว่าปัญหาที่พบส่วนใหญ่คือหมายเลข4ก่อนหน้านี้เนี่ยเราลงทะเบียนแล้วสำเร็จเสร็จสับปั๊บอยู่ขั้นตอนที่3ถูกไหมอยู่เลข3วันนี้ไปเช็คใหม่เอ้าปิดลงทะเบียนไปแล้ว เอาปิดลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ได้นะ ปิดลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้ครับผมถามแล้วว่าเฮ้ยเข้าระบบหรือยังเขาบอกเข้าระบบแล้วเช็คทีไรก็คือปิดลงทะเบียนไปแล้วก็คือไม่ได้ งงมากอันนี้ก็งง พยายามสอบถาม1111ก็งงเหมือนกัน ใครจะรับผิดชอบกับตรงนี้เอาจริงใครจะรับผิดชอบกับตรงนี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทักทายอนุวัฒน์ TikTok อนุวัฒน์ไร้สาระนะครับ บ้านฟ้าอนุวัฒน์จัดให้นะ แล้วก็บ้านแดงอนุวัฒน์จัดให้จ้ะ ใส่เลขบัตรประชาชนไปแล้วมันเด้งออก มันจะ มีหลายคนเป็นแบบนี้ผมก็เลยแนะนำว่าลองเข้าผ่านแอปไทยดีครับ ลองเข้าผ่านแอปไทยดีโยงผ่านแอปไทยดีมันจะเข้าได้ง่ายขึ้นผมของผมเนี่ยก็เข้าไม่ได้นะตอนแรกบอกผมใส่รหัสผิดอยู่นั่นแหละผมลองกดผ่านแอปไทยดีมันเข้าได้อัตโนมัติเลย ผ่านแล้วครับผ่านแล้วค่ะยินดีด้วยครับยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับ ผูกพร้อมเพย์ในแอปทันไหมโอ้ วันนี้มีเวลาก็น่าจะไปผูกพร้อมเพย์นะถ้าอยากจะได้เงินก่อนแต่ไม่เป็นไรไปผูกทีหลังก็ได้แต่มันก็จะได้ในรอบเก็บตกนะครับ โอ้ตอนนี้ มันงงไปหมดแล้วจริงๆผมก็งงนะเพราะก่อนหน้านี้หลายคนน่ะ ตอนนี้คนเจอปัญหากลุ่มที่4เยอะมากเพราะก่อนหน้านี้เช็คแอปทางรัฐไปเรียบร้อยแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่ที่3พอมาวันนี้บอกว่าปิดการลงทะเบียน คือมันก็หมายความว่าเขาไม่ได้ไงซึ่งเอ้ามันมีงี้ด้วยเหรอ ถูกไหม เงินดิจิตอลใช้ยังไงอย่าถามเรื่องของอนาคตครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังไงเพราะระบบ sandbox อะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่มั่นใจ ไม่เกี่ยวกับประกันสังคมจ้าหนูลืมลบไอ้เรื่องประกันสังคมหนูต้องไปอ่านคุณสมบัติก่อนเนาะ ไปอ่านคุณสมบัติก่อนมันไม่เกี่ยวกับประกันสังคมมันเกี่ยวกับรายได้ที่มีมันเกี่ยวกับรายได้ที่มีและมันเกี่ยวกับเงินในบัญชีที่มันเข้ามา ไม่ได้เกี่ยวว่าประกันสังคมไหมบำนาญมันก็จะมีแบบว่าเงินบำนาญได้เยอะมันก็เป็นตัวเลขที่มันไปอยู่กับรายได้ของคุณไงคุณเข้าใจผมใช่ไหมฮะ รอบพิการไม่มีแล้วนะครับรอบพิการไม่มีแล้วคุณต้องไปลงทะเบียนเอาอย่างนี้แล้วกัน การลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วมันปิดไปตั้งแต่อุ้ยขอบคุณครับเข้าจอเข้าใจแล้วก็ส่งอะไรให้เยอะแยะไปหมดเลย การลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่มีอีกต่อไปแล้ว ใครจะไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอีกไม่มีแล้วปิดไปตั้งแต่15กันยายน โอเคเข้าใจทุกคน มิฉะนั้นแล้ว คนที่จะได้ในกลุ่มต่อไป เอาเรียงตามลำดับใหม่นะเมื่อเช้าก็พูดไปแล้ว1กลุ่มแรกที่ได้คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการใช้จนเงินหมดไปแล้ว และจะไม่มีเก็บตกให้คนกลุ่มนี้อีกเนื่องจากว่ามันหมดเขตการโอนรอบเก็บตกไปแล้ว อันนี้คือกลุ่มที่1นะที่ได้ใช้เงินก่อน และที่เรากำลังเช็คกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือกลุ่มที่2เฟสที่2ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอายุ60ปีขึ้นไป4ล้านคนที่จะได้เป็นเงินสดก็จะได้เนี่ยวันนี้เช็ค22แล้วมันก็จะไปได้27จ่ายซ้ำรอบตกหล่นให้อีก3รอบอันนี้คือรอบที่2ส่วนรอบที่3ก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านแอปทางรัฐคืออายุ16ถึง59รอใช้เงินดิจิตอล ช่วงเมษาถึงมิถุนาไม่รู้จะได้เดือนไหน โอเค และก็ต้องไปลุ้นไอ้กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ไม่เคยรับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต่างๆนานาคือพูดง่ายๆรอบเก็บตก ก็ต้องไปลุ้นว่ารัฐหนึ่งจะเปิดให้ไหมเปิดให้เมื่อไหร่ ตอบไม่ได้ แต่ถ้าเขาจะเปิดให้ลงเดี๋ยวผมบอกให้ว่าจะเปิดให้ลงแล้วนะ ง่ายๆเลยเนี่ยจำง่ายแค่นี้มันจะไม่มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอีกแล้วคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคุณก็ต้องไปลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่ง ก็ต้องไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เข้าใจผมเนาะเข้าใจผมเนาะอ่ะโอเคจบ15 กันยา 2507จ้าอายุ60ปี คือใครมาให้ผมเนี่ยโบกเลขปีโบกเลขปีพศนะผมไม่ไหวจริงๆนะไม่ไหวโบกให้จริงๆนะ ต้องรบกวนลูกๆหลานๆแล้วล่ะ ทำยังไงดีคะหมดเขตการลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้ลงแอปทางรัฐหนึ่งคือเข้าใจนะอาจจะไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารเลยไม่ได้ลงแอปทางรัฐแต่คุณก็ยังมีกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าเฮ้ยเขาจะหยิบขึ้นมาหรือเปล่า หรือเราจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเขาหรือเปล่าเขาจะใช้เราในการหาเสียงหรือเปล่าแต่เขาใช้เดี๋ยวเขาก็เปิดให้เราลงเอง เข้าใจใช่ไหมฮะ นะ ขอบคุณทุกคนครับผมก็พยายามจะถ้ามีเวลานะผมก็จะลงคลิปให้นะไปดูตามคลิปในอนุวัต TikTok นะมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับค่อยๆดูทีละคลิปค่อยๆฟังนะค่อยๆฟังใน TikTok ลงยังไงในแฟนเพจบ้านฟ้า ผมก็ลงแบบนั้นเลยนะครับ ได้ ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่คนแก่หรือว่าคนที่ไม่มีโทรศัพท์ด้วยเพราะบางคนยังไม่เข้าใจอะไรหลายๆเรื่องมากเข้าใจผมก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจเนาะ ตาเพิ่งลงทะเบียน อ่ะ รูปที่4ก็คือเจอปัญหาเยอะมากก็คือรูปที่ปิดการลงทะเบียนไปแล้วก็คือไม่ได้อะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันได้แต่ทำไมครั้งนี้ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจผมหาคำตอบให้ไม่ได้จริงๆ ผมหาคำตอบให้ไม่ได้จริงๆลืมรหัสผ่านก็ไปกดลืมรหัสแล้วก็ส่งไปเข้าโทรศัพท์มือถือแล้วแก้ OTP ใหม่ครับ เข้าไปดูในอนุวัต TikTok ก็ได้นะลืมรหัสนะ เฟส3มีหวังแต่ได้เป็นเงินดิจิตอลแต่หลายคนบอกขอเป็นเงินสดได้ไหมก็เข้าใจว่าอยากได้เป็นเงินสดแต่รัฐเขามีนโยบายต้องเป็นดิจิตอลอ่ะ มันก็คือต้องดิจิตอลเนาะ เข้าใจใช่ไหมฮะ เพราะเขาไปเสียเงินจ้างทำระบบ sandbox อะไรต่างๆนานาเขาแล้วไง แอปบอกว่าต้องยืนยันตัวตนก่อนต้องทำไงต้องไปยืนยันตัวตนก่อนครับ กดไปเลยกดไปเลยให้มันยืนยันตัวตนแต่ทีเนี้ยปัญหาสำคัญก็คือว่าถ้ามันยืนยันตัวตนหลัง15กันยามันจะได้หรอเพราะเขาบอกให้รีบยืนยันตัวตนก่อนไม่ใช่หรอมันถึงจะสมบูรณ์อ่ะ ถูกไหม แนะนำให้ไปร้านโทรศัพท์ให้เขาทำให้ก็สงสารร้านโทรศัพท์เหมือนกันนะทุกคนเนาะ <coughs> หิวข้าวอีกแล้วอ่ะ เฟส3รอจ้า ขอบคุณครับเป็นผู้ประกาศที่น่ารักผ่านแอปครับ น่ารักผ่านแอป TikTok และแอปบ้านฟ้า เกิด16ตุลาทำไมไม่ผ่าน มันต้องไม่ผ่านอยู่แล้วแล้วคุณเขาให้60ปีเลยคุณพยาว อ๋อโอเคขออภัยอันนี้อ่านผิดคือคุณแม่กำลังจะบอกว่าคุณแม่เกิด16ตุลาและคุณแม่เกิด16ตุลาอะไรล่ะครับ คุณแม่16ตุลา2507คุณแม่ไม่ผ่านอยู่แล้วครับเพราะคุณแม่ต้องเกิดกันยาครับคุณแม่พยาว ผมเข้าใจถูกใช่ไหมเพราะเขานับถึง15กันยานะแม่นะไม่ได้นับถึงตุลานะแม่แม่จะขาดเดือนนะครับ16ถึง59เป็นเงินดิจิตอลจ้าต้องไปสแกนจ่ายอ่ะแล้วถ้าหลายคนไม่มีโทรแต่คนที่ลงทะเบียนดิจิตอลมันก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะอ่ะกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาแต่ไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยยังคิดไม่ออกเลย ว่าเขาจะใช้เงินยังไงอ่ะอันนี้ผมคิดไม่ออกผมคิดไม่ตรงจริง จ๋าเคยลงผ่านแอปให้คุณพ่อตอนนั้นอยู่ขั้นตอนที่3แต่พอวันนี้ไปดูอีกที ไม่ได้เพราะที่ลงโทรศัพท์ตนเองคุณ มันเป็นปัญหาคือรูปที่4คือหลายคนอยู่ในขั้นตอนที่3พอเปิดมาไม่ได้จริง คนไม่มีสมาร์ทโฟนไปลุ้นนะว่าเขาจะเปิดให้ลงเมื่อไหร่นะ หลานสาวเกิด6พฤษภาถึงจะอายุ16โอ้ยอันนี้เป็นปัญหาปวดหัวไปบวกลบคูณหารเอานะคุณแม่นะ เคยลองเช็คแล้วค่ะอยู่ขั้นตอนที่3จะได้ไหม ฮะ แต่วันนี้ของผมเปิดไปอ่ะมันบอกเลยนะว่าคุณอ่ะลงทะเบียนสำเร็จแต่คุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แต่บางคนมันยังอยู่ในขั้นตอนที่3อยู่เหรออันนี้ผมไม่เข้าใจ เสียงหายเหรอครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผม ใน Facebook มันอาจจะมีปัญหานะ เดี๋ยวผมขออนุญาต Facebook นะทุกคนบู๊ไปอนุวัต TikTok นะ อนุวัต TikTok นะครับ